เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ได้ประสบด้วยตัวเอง เป็นเรื่องที่มาจากการเล่าสู่กันฟังของญาติผู้ใหญ่ที่ท่านเจอมา ด้วยตัวท่านเอง โดยความที่อยู่บ้านนอก ในยุคก่อนๆ ป่าค่อนข้างจะเยอะ พื้นที่ในการปลูกบ้านสมัยก่อน ต้องอาศัยการจับจองและแผ้วถางเอง ดังนั้น บริเวณของบ้านเราเลยเป็นทุ่งนาที่ติดกับภูเขา และในบริเวณนั้นอยู่กันแค่เครือญาติเพียวๆ ไม่มีคนนอกสายเลือดเลย และภาคเหนือจะมีเรื่องเล่าผีสางค่อนข้างเยอะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือผีกะ ผีกะของภาคเหนือ อารมณ์จะคล้ายๆกับผีปอบในภาคอีสาน แต่อันนี้น่าจะมีที่มาจากผีบรรพบุรุษที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ เลี้ยงไม่ดีเลยหันมากินเครื่องในลูกหลานแทน ทั้งนี้ผีกะยังสามารถจำแลงเป็นสัตว์ต่างๆได้มากมายอีกด้วย คนที่เลี้ยงผีกะจะมีสิ่งให้จับสังเกตก็คือ กลางวันจะหน้าตาธรรมดา ค่อนไปทางแย่ แต่พอตกดึกเท่านั้นแหละ จะหน้าตาหล่อสวยกันขึ้นมาทันที และอีกสิ่งหนึ่งตามที่ได้ยินเขาเล่าๆกันสืบมาก็คือ คนที่เลี้ยงผีกะจะมีวอก หรือเป็นลิงขนาดเล็ก นั่งอยู่บนบ่าคอยเลียหน้าตาเจ้าของ และเวลาไปไหนมักจะมีนกแสกบินนำเสมอ เรื่องที่จะเล่านี้มีอยู่ว่า บ้านใกล้เรือนเคียงที่เป็นเครือญาติ มีป้าสะใภ้คนหนึ่ง แต่งงานเข้ามาอยู่หมู่บ้านนี้ สมัยนั้นเรายังไม่เกิดเลย เป็นผู้หญิงหน้าตาธรรมดา บ้านๆ ตัวเล็กๆ ผิวสองสี ขอเรียกแทนตัวแกว่าป้าทอ ป้าทอเป็นคนที่ขวัญอ่อนและปากไว ต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้ ไม่มีใครรู้ว่าแกไปทำอะไร อีท่าไหน ถึงได้ไปถูกตาต้องใจผีกะตัวหนึ่งเข้า ด้วยความที่พื้นที่แถวบ้านเป็นป่าค่อนข้างเยอะ บวกกับสมัยนั้นเป็นพื้นที่จังหวัดที่เปิดทำเฟอร์นิเจอร์ไม้สักอย่างถูกกฎหมาย ป่าสักจึงมีจำนวนมาก เต็มไปทั่วบริเวณ หลังจากออกไปข้างนอกกลับมา ป้าท้อมีอาการแปลกๆ ดูลุกลี้ลุกลน ปากก็พร่ำบอกแต่ว่ามีคนตามมา ไม่หยุดปาก ผัวแกหรือก็คือลุงลาม ก็วิตกว่าเมียเป็นอะไร ทำไมพูดจาประหลาดประหลาดด้วยความไม่เชื่อ เลยนิ่งเฉย ปล่อยให้ป้าท้อแกเพ้ออยู่อย่างนั้น จนฟ้าเริ่มมืดแล้วก็เข้านอน คืนนั้นป้าท้อไม่สงบเลย นอนไม่ได้ หวาดกลัวทุกสิ่ง จนกระทั่งเช้าแล้ว ลุงรามเลยนำเรื่องนี้ไปปรึกษาแม่ของแก ก็คือยายสา ตัวของยายสานั้นนับถือศาสนาคริสต์และเป็นเพียงคนเดียวในบ้านตอนนั้นและเป็นเพียงคนเดียวในบ้านตอนนั้น ที่ไม่นับถือศาสนาพุทธตามลูกผัว เพราะตระกูลของแกนับถือศาสนาคริสต์กันมาหลายชั่วอายุคนแล้ว แกจึงบอกให้พิสูจน์ด้วยการนำแป้งฝุ่นไปโรยไว้ตรงขั้นบันไดบ้าน ซึ่งบ้านของลุงรามและป้าท้อเป็นบ้านไม้ บันไดซึ่งเป็นซี่ๆโปร่งๆ แบบบ้านตามชนบทสมัยก่อน หลังจากโปรยแป้งเสร็จ ก็ให้ป้าท้อเดินขึ้นไปบนบ้านชั้นสองเพียงคนเดียว แล้วก็เกิดสิ่งประหลาด ที่ทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ มันปรากฏเป็นรอยเท้าขนาดใหญ่ตามหลังป้าท้อไปติดๆแกที่หันมา ก็ทรุดหวบลงด้วยความกลัว ทีนี้ปากก็พร่ำแต่พูดว่า มันจะเอากูไป มันจะเอากูไป จนลุงรามอยู่ไม่สุข ต้องรีบพาแกไปหาพระแถวบ้าน แต่จนแล้วจนรอด เจ้าผีตัวดีก็ไม่ยอมออกไป ทั้งยังสำแดงเดชอาละวาด เข้าสิงไม่หยุดหย่อน เจ้าผีกะตัวปัญหา มีการแอบอ้างเท้าความไปว่า ป้าท้อเมื่อชาติที่แล้วเคยอยู่เป็นคู่ผัวเมียกับมันมาก่อน มันตามหามานานแสนนาน และวันนี้มันก็เจอแล้ว มันจะเอาป้าท้อไปอยู่ด้วย อาการของคนผีเข้าก็จะมีลักษณะอาการที่แตกต่างกันออกไป บางก็ร้องไห้คำราม กรีดร้อง แต่ของป้าทอแสดงออกมาในลักษณะอาการขึงขังบึ้งตึง ตีอกชกหัวจนร่างกายแกบอบช้ำไปหมด เดือดร้อนผัวแกกับบรรดาญาติๆต้องพากันกดจับแกไว้กับที่ พระประจำวัดนี้ ท่านก็ทั้งพรมน้ำมนต์สวดคาถา ใช้สารพัดวิธีต่างๆขับไล่ แต่ยิ่งกลับทำให้มันอาละวาดหนักขึ้น จากท่าทีบึ้งตึง เปลี่ยนเป็นกราดเกรี้ยวดูถูก เสียงหัวเราะเยาะเย้ยหยันของผู้ชายดังออกมาจากปากของป้าท้อสนั่นไปทั่วศาลาวัด กูไม่กลัวหรอก เป็นแค่พระกระจอกกระจอกจะมาไล่กู ด้วยจนปัญญาพระท่านเลยสุดจะทนทาน ท่านเลยแนะนำให้ไปหาพระเกจิดังๆท่านอื่น ลุงรามก็เลยต้องพาร่างของป้าท้อที่มีผีกะแฝงอยู่ ย้ายไปยังอีกวัด แต่จนแล้วจนรอดก็อีรอบเดิม ยิ่งพระเก่งมากเท่าไร มันยิ่งสำแดงเดชมากเท่านั้น ถ้อยคำท้าทายมากมายถูกพ่นออกมาไม่หยุดหย่อน จนวันนั้นทั้งวัน สุดท้ายลุงรามเลยจำใจต้องพาป้าท้อกลับมาบ้านก่อน พอมาถึงบ้านได้ มันก็ยอมออกแต่โดยดี แต่ก็ยังคงวนเวียนใกล้ๆป้าท้อ ทั้งทำเสียงโครมคราม เสียงกระทืบเท้า และจะหนักข้อขึ้นเมื่อลุงรามมาอยู่ใกล้ๆเมื่อพึ่งพระไม่ได้ ลุงรามก็เลยเบนเข็มไปทางหมอผีแทน เช้าวันถัดมา ลุงรามพาป้าท้อเดินทางข้ามอำเภอไปหาหมอผีชื่อดังเจ้านี้ ตลอดทางป้าท้อก็บ่นพึมพำแต่ว่า มันอยู่ตรงนั้นตรงนี้ จนทุกคนพากันขวัญผวาไปหมด จากร่างกายที่เคยเต็มอิ่ม ตอนนี้ป้าท้อผอมซูบทั้งๆที่ผ่านไปยังไม่ถึงสามวันด้วยซ้ำ มาถึงตาของหมอผี โดยปกติที่พวกเขาจะมีวิชาอาคม มักจะมีสารพัดสิ่งของขลังไว้ใช้ รวมถึงหมอท่านนี้ด้วย เริ่มต้นโดยงาช้าง นำมาทิ่มแทงตามร่างกาย พอกระทบกับผิวหนังป้าท้อเท่านั้น มันก็โผล่สิงอย่างกับนัดหมายกันไว้ ไม่มีแม้แต่เสียงร้องโหยหวน มีเพียงเสียงหัวเราะแหบห้าวกังวานแทน มันเริ่มท้าทายอาจารย์หมอท่านนี้ทันที ดังนั้น สารพัดของขลังจึงประโคมใส่ร่างของป้าท้อไม่หยุด หากแต่ผลก็ยังเหมือนเดิม มันไม่ออกและก็ไม่ยอมไปไหน เมื่อหมอผีเจ้าแรกปราบไม่ลง เจ้าที่สอง สาม และสี่จึงตามมา แต่ทุกครั้งผลลัพธ์ก็ออกมาแบบเดิม จนเจ้าสุดท้ายถึงกับเอ่ยออกมาว่า ตอนมีชีวิตอยู่มันคงมีวิชา ไอ้ผีกะตัวนี้ มันถึงได้แกลกกล้าขนาดนี้ ราวกับคำสรรเสริญเยินยอ มันตีอกชกมืออย่างพอใจ บอกว่าอย่าพยายามมาขัดขวางทางรักของมัน ยังไงซะ มันก็จะเอาป้าท้อไปเป็นเมียมันเสียให้ได้ ลุงรามที่จนปัญญา เมื่อทำอะไรไม่ได้ ก็เลยจำใจต้องพาป้าท้อและผีกะตัวนี้กลับบ้านอีกครั้ง พูดถึงยายสาที่รออยู่ที่บ้าน หลังจากลูกชายพาสะใภ้แกหายไปเกือบทั้งวัน แกนั่งคิดนอนคิดไม่ตก เลยมาหายายของเราที่บ้าน ขอคำแนะนำปรึกษา ซึ่งบ้านของเรานั้นนับถือศาสนาคริสต์กันหมด จึงลงเอยด้วยการแนะนำให้พาป้าทอไปที่โบสถ์ที่ประกอบพิธีของศาสนาคริสต์ บ้านเรานับถือนิกายโปรเตสแตนต์ เราเป็นคริสเตียน ไม่ใช่คริสตังที่นับถือนิกายคาทอลิก เช้าวันรุ่งขึ้น ยายสาเลยพาลุงรามและป้าทอเดินทางไปที่โบสถ์ใกล้บ้าน ซึ่งทางนั้นเองก็ได้รับการติดต่อมาแล้วว่ายายสาจะพาสะใภ้มา เนื่องจากโดนผีเข้า พอไปถึง ทุกคนไม่รอช้า พาป้าท้อเข้าไปด้านในตรงแท่นพิธี จากนั้นศาสนาจารย์ทั้งหลายท่านก็เริ่มทำการอธิษฐาน ปกติชาวคริสต์จะมีการอธิษฐานอยู่เนืองๆ ทั้งสารภาพบาป อ้อนวอน และต่างๆนานา ก็คงจะคล้ายๆกันสวดมนต์ของชาวพุทธ ซึ่งในครั้งนี้ศาสนาจารย์ทุกคนก็พากันอธิษฐานช่วยป้าท้อในการขับไล่ผีกะอย่างเต็มที่ หลายๆท่าน อาจจะงงว่ามันเกี่ยวกันยังไง เป็นวิธีช่วยแบบไหน เราขออธิบายแบบนี้นะครับ ในศาสนาคริสต์เราจะไม่มีการนับถือผี เพราะเราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าวิญญาณ เมื่อเรานับถือพระเจ้า ผีจึงไม่กล้ามายุ่งเกี่ยว หากแต่ยังขัดแย้ง เพราะเห็นในหนังฝรั่งก็ยังโดนผีเข้ากันโครมโครม แต่นั่นไม่ใช่ผี สิ่งเหล่านั้นก็คือสาวกและซาตาน ดังนั้นการอธิษฐานขับไล่จึงเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาจะพึงกระทำในสถานการณ์แบบนี้ ของคาทอลิกเขาก็มีวิธีไล่ผี เหมือนในหนังเรื่อง The Conjuring การอธิษฐานขับไล่เริ่มต้นขึ้น และถูกแทรกด้วยเสียงร้องของป้าทอ เสียงใหญ่แหบแผดร้องอย่างกับเจ็บปวด ร่างของป้าทอดิ้นทุรนทุราย ปากก็บอกว่าพอแล้ว กลัวแล้ว ยังไม่หยุด ลุงรามที่ยืนดูอยู่ ก็พยายามเข้าไปช่วยเมีย แต่ยายสาก็รั้งลูกชายแกเอาไว้ บอกให้ทน ถ้าอยากให้ป้าทอรอด ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ สุดท้ายผีกะตัวนี้มันเริ่มพ่าย แล้วก็ถอยออกไป ป้าท้อที่ได้สติก็พรั่งพรูน้ำตาออกมาไม่ขาดสาย ด้วยความศรัทธา แกเลยขอเปลี่ยนศาสนาและหันเข้าหาพระเจ้าตั้งแต่วันนั้น จนมาทุกวันนี้แกก็ไม่เคยโดนผีเข้าอีกเลย ที่ออกมาเล่าเราไม่ได้มีเจตนาหมิ่นศาสนาใดๆทั้งสิ้น เพราะแต่ละความเชื่อแต่ละศาสนาล้วนสอนให้คนเป็นคนดีกันทั้งสิ้น บางครั้งคนนับถือศาสนาคริสต์ก็หันไปนับถือศาสนาพุทธ ในขณะที่ศาสนาพุทธก็ยังมีคนเบนมานับถือศาสนาคริสต์ได้เช่นกัน จากเรื่องนี้เลยอยากให้มองว่าเป็นการเล่าสู่กันฟัง